อืมอืม วนเป็นรอบที่ร้อย อืมนี่ก็นวดไป อืม อืม ไม่ต้องไปจ้องเขาลูกส้ม นวดไป อืม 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 มืออ่อนตีนอ่อนเลยเนาะวันเนี้ย อ้าวนี่ก็หยุดนวดซะเลย เอาเอามุมไหนดี เอาให้เหมาะ หนึ่งสองสามไม่โดด อืม อืม เฮงขึ้นมาสิ เร็วๆ จะนอนก็ขึ้นมา แม่ตั้งกล้องไม่ขึ้นเลยครับ เออหมอนวด เอาเร็วๆ เร็วๆ ขึ้นมา อย่าเยอะ อืม สนใจหมอนวดดีกว่า ดูตามันสิ ขึ้นมาเซ่เร็วๆ จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ตาจะปิดอยู่แล้ว อ้าว อ้าว เร็วๆ ขึ้นมา เฮงเฮงขึ้นมา เร็วๆ เร็วๆ ขึ้นมา เลี้ยงมาไม่รู้กี่ปี ตัวได้แค่เนี้ย ใหญ่ก็แมวนิดเดียว นี่น้องจะใหญ่กว่าแล้ว ใช่ไหมคะ หมอนวด หมอนวดคะ หมอ หมอไม่รู้ไปกัดกับใครมาค่ะ ปากเจ็บค่ะหมอปากเจ็บ